สบายดีพี่น้อง พบกับช่องบ่าวชัยคือเก่าคือเดิมพี่น้อง สบายดีตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมายามกับพี่น้อง หลังจากที่เฮาใส่เมื่อวาน ให้เบิ่งไปชมไปลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าสิได้บ่ สิหมานบ่ มื้อนี้แสงแดดพี่น้อง แต่ว่าลมคือเก่าพี่น้อง หนาว ไปพี่น้องไป จั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง ว่ามันสิเป็นจั่งใด เฮามาเมื่อวานอยู่ อยู่ป่าอยู่ดง คือเก่า หาอยู่หากินพี่น้อง ร้อยแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าสิได้เฮ้ย โตนห่านบ่ เลิกกับมึงนะ โอ้ย แม่นอีหลี โอ้ย จะบอกแว่นมันจังอันนะ โอ้ จวดจวด โอ้ เสือติดติดกันจะเฮาทั้งเลยนะ หมดแล้วเนาะ จบแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว หลังที่สอง เจ้าจะเลื่อน ใส่หน่อยมดแดงจะกิน เอายัง จวดจวด แต้มหนึ่งผ่านไป ต่อไปก็ต้องไปหาเบิ่งว่าไปทางใด เมื่อวานนี้หลงกับกะแท้ โกนี่นกเข้าอยู่อยู่แล้วเฮ้ย นี่นะ นี่นะ ช็อตเด็ดพี่น้อง ช็อตเด็ดแล้ว ช็อตเด็ดแล้ว เนื่องจากว่าพรานเฮาเอิ้นแล้ว เสียงสนั่นโลด ต้นนี่บ่ กระแตอยู่แล้ว อ้าวโก สมดี ดูเดือดแล้ว กัดแล้ว กัดฮอดตอบาดนี้ โพดโพดอก เอ้า กินใบไม้แล้ว อยู่นี่แหละ นั่นเลยก็ อยู่นี่ละ อยู่ป่าอยู่ดงอยู่พี่น้อง หากับบาดนี้ จื่อหม่องใส่บ่ได้ เอาเบิ่ง งานเข้า ตอนใส่พัด หมอสิแล้วพัดมืดๆ เนาะ ใส่เอา ใส่เอา บัดมายามมื้อเช้านี่ ห้อย มันจำบ่อยากได้ติ เป็นแนวใด แจ๋วบ่ สอยม้อย จบ ข้าวก็ฮอดบ่กิน มีแต่ขี้นกหลายอีหลี ยาวต่อพี่น้อง ยังบ่ได้เบิดเลยพี่น้อง ไปยาวๆ เลย แต่ว่าตอนนี้เราก็ได้แต้มเดียว ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องครับ ซึ่งในตอนนี้ รู้สึกว่าเป็นมืดๆ แล้ว 8 โมง แจ๋วบ่ ใส่เบิ่งก่อน แม่นบ่วะ เชื่อบ่ ตัวประจักษ์ โอ้ น้ำก็น้ำอีหลอยนะ โหดอก ไปหยาไอ้โล แต้มใหญ่บ่ หรือแต้มน้อย โอ้ย โอ้ หลางที่อัน จะมันจะบด
หลางที่สองของหลางสุดท้าย
ไอ้ที่ขนาดนั้น
ยังเก็ดเข้าอยู่ แต่ว่ายัง
หมู่มันเนาะ ได้สองแต้ม พี่น้องเอ้ย ยังอีกสองสามหลาง ยาวๆ โลดพี่น้อง ถือว่าคุ้มอยู่กับการเดินป่าครั้งนี้ เป็นจั่งใด๋ ถืกบ่ จำกับบ่ได้อีกแล้ว มันบ่คือเฮาใส่แถวดอนเด้อ แถวแคมของอะ แคมแม่น้ำของแล้วก็คือมันจำง่าย อันนี้เข้าป่าบ่เคยเข้าเว้ย ตอนใส่มันก็ย่างหาอันนั้นอย่างเดียว มายามติ แจ๋ว แสงแดดออกมาจ้าดจ้าดตอนนี้ ถอยม้อย เป็นแล้ว เป็นแล้ว เจอแต่ขี้บ่ เจอแต่ขี้มอง แต่บ่เข้ากับ กำลังลุ้น เจอถุงมืออีกแล้ว จวด ถอยม้อย หลังสุดท้าย ท้ายสุด สองแต้ม สามแต้ม หนูสอง กะเล็นหนึ่ง แต่เช้า 6 โมง 8 โมง ใช้เวลา 2 ชั่วโมง ไป กลับแล้วบาดนี้ เสียงอีหยังวะ เสียงเป็นตาย้านแท้ อ้างอิง อ้างอิงอยู่ แต่ว่าเฮาบ่ทันได้กู้ ใส่ปะไว้ก่อน 2 มื้อ 3 มื้อ มันสิมาใหม่อีก มากู้บัด ก็ได้เมือแล้วบัดเฮาก็ เพื่อสิฮอดรถ ไกลเติบ จอดไว้อยู่กับเถียงเขาเจ้า ไปพี่น้อง ไป เมือแล้วบัดนี้พี่น้อง ไกลเด้พี่น้อง เพื่อสิฮอด โอ้ เมื่อยแล้วบัดนี้ เดี๋ยวต่อไป จักเฮาสิไปทางใดอีกแล้ว คลิปต่อไป แต่เฮาก็บ่ทันได้ปิดแล้ว ทุ่งนา โอ้ อันนี้ก็คือนาเขา บ่แม่นนาเฮา เงียบสงบ เสียงนก เสียงกา เสียงหนู ฮ้องซอดซีดซอดซีดอยู่ อ๋อ ตะเว็นขึ้น จ้าดจีดจ้าดจีด โอ้ นกน้อย ไปพี่น้องปะ เมือนำเฮา โอ้ นกเขาพี่น้อง อ้า ออกมาแต่ไสวะ ออกมาแต่โกนบ่ นกหลายเด้แถวนี้นะ สวดซีดสวดซีดอยู่ ตอนนี้ก็ไปถ่า ถ่าหมู่อยู่รถ บ่เห็นหมู่ เฮาจำได้อยู่ว่าเฮามาเส้นนี้ ผักกะเดาก็งาม อันนี้ทางหน้านะ อยู่สมโลดทุ่งนา ทุ่งนาผาสุก สุขแนวใด บ่มีคนอยู่ก็บ่สุก สุขตั๊ว มันสงบเสงี่ยม แบบละสบายสบาย ซิวๆ ผักกะแยง งามอีหลี สิเห็นแต่ทุ่งนาแล้ว เราเห็นป่าแล้ว เพราะเฮายังอยู่ป่า มาแล้ว พรานเฮา อันนี้ก็คือพรานประจำหมู่บ้านแล้วนะ อันนี้นะ โอ้ กะแยง สวยงามมากพี่น้อง เลาะเรื่อยๆ สิได้ฮอดรถแล้ว จักหน่อยพี่น้อง จักหน่อย ข้อยก็เมื่อยแล้ว ข้อยก็เริ่มสิหิวข้าวแล้ว เพราะว่า 8 โมงเช้าแล้ว 2 โมงเช้าแล้ว ตอนนี้ ดวงตะเว็นยังขึ้น มาแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เมื่อยแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันฮอดพี่น้อง ยังบ่ทันฮอด โอ้ เสียงนก เสียงนก โอ้ การเขียดเด้นี่นะพี่น้อง ฮ้องน้อยๆ แบบนี้นะ ตะคัก ไปเรื่อยๆ เจอแล้ว ฮอดหม่องรถแล้ว ป๊าโธ่ ตอนมายังมืดอยู่ ตอนกลับนี่ห้วย แจ้งกองป้อง ฮอดรถเลยพี่น้องนะ เฮาจอดไว้ อะไรพี่น้อง คลิปนี้เฮาก็จะได้ปิดคลิปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอขอบอกขอบใจเนาะ พ่อแม่พี่น้องที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวชัย ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวชัยเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามเนาะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี